สวัสดีค่ะ เคยรู้สึกแบบหงุดหงิดไหมคะ เวลาทำงานอยู่ดีๆ แล้วแบบเหลือบไปเห็นเพื่อนร่วมงานบางคนดูเหมือนจะพักนานไปหน่อย
อ๋อครับ มีคุยโทรศัพท์ส่วนตัวบ้าง เล่นเน็ตบ้าง หรือบางทีก็พักสายตายาวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ สถานการณ์แบบนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ มันก็น่าปวดหัวอยู่เหมือนกัน
ครับผม
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจวิธีรับมือเรื่องนี้กันดูค่ะ โดยจะอิงจากคำแนะนำในบทความของ JobsDB ประเทศไทยนะคะ
น่าสนใจครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากหาทางออกที่มันแบบว่าฉลาดฉลาดเป็นมืออาชีพหน่อย ไม่ให้เรื่องแบบนี้มาทำให้เราเสียเวลาเสียความรู้สึกเนาะ
ครับผม
เอาล่ะ มาลองแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะจัดการยังไงได้บ้าง
ครับ เริ่มตรงไหนก่อนดีครับ
เริ่มจากสิ่งที่บทความเขาเน้นเลยค่ะว่า อย่าหาทำ
อ๋อครับ สิ่งที่ไม่ควรทำ
ใช่ค่ะ ข้อแรกเลยคือ เลิกคิดที่จะไปคอยจับผิดเขาไปสอดส่องว่าพักกี่นาทีเล่นอะไร คือมันเสียเวลาเราเปล่า
จริงครับ เหมือนเราไปทำงานให้เขาฟรีๆด้วยซ้ำนะฮะ ไปโฟกัสเขาแทนงานตัวเอง
ๆเลยก็อย่าไปทำตามเด็ดขาดนะคะ
อือันนี้สำคัญเลยครับ การรักษามาตรฐานตัวเองเนี่ย
ใช่ค่ะสำคัญกว่าเยอะ อย่าไปลดค่าตัวเองตามเขา
ครับผม แล้วมีอะไรอีกไหมครับที่ไม่ควรทำ
อีกเรื่องที่แบบบางทีเราอาจจะคิดว่าเป็นทางออกนะ คือรีบเอาเรื่องไปฟ้องเจ้านายเลย
อ่า ครับ อันนี้หลายคนอาจจะคิด
แต่บทความเขาเตือนว่าให้ระวังค่ะ เพราะผลมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้
อ๋อ ยังไงครับ
ก็อาจจะทำให้เราดูเป็นคนขี้ฟ้องไป หรือดูเหมือนจัดการปัญหาเบื้องต้นเองไม่ได้ในสายตาเจ้านาย
อืม เข้าใจได้ครับ
และสุดท้ายเลยที่สำคัญมากๆ คือ อย่าเอาเรื่องนี้ไปเมาส์ต่อนะคะ
ครับ การนินทาเนี่ย
ใช่ค่ะ กับเพื่อนร่วมงานคนอื่นมันอาจจะแบบสนุกปากแป๊บๆอะค่ะ แต่ระยะยาวมันทำลายบรรยากาศ แล้วก็ทำให้เราดูไม่โปรไปเลย
ครับ ประเด็นเรื่องการไม่จับผิด ไม่ทำตาม ไม่นินทาเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือแก่นของมันจริงๆ ก็คือการดึงโฟกัสกลับมาที่ตัวเราเอง กลับมาที่สิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ
อืม
ก็คือการกระทำของเรา ทัศนคติของเรา การที่เราไม่ไปยุ่งกับพฤติกรรมคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเพิกเฉยนะ
ค่ะ
แต่มันคือการเลือกที่จะไม่เสียพลังงานไปกับสิ่งที่เราอาจจะแก้ไขโดยตรงไม่ได้
อืม
แล้วก็ยังช่วยรักษาความน่าเชื่อถือ ความเป็นมืออาชีพของเราไว้ด้วย
โห ชัดเจนเลยค่ะ การควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วในส่วนที่ควรทำหรือควรพิจารณาล่ะคะ บทความเขาแนะนำไว้ยังไงบ้าง
ครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ
บทความแนะนำว่าถ้าการอู้งานของเพื่อนร่วมงานคนนั้นเนี่ย มันเริ่มส่งผลกระทบต่องานส่วนรวมจริง
อืม เช่น งานทีมช้าลง
ใช่ค่ะ งานทีมล่าช้ารถต้องรอส่วนของเขา แล้วหัวหน้าเริ่มแบบว่า เอ๊ะ เริ่มถามไถ่แล้ว
ขับถม
ตรงนี้แหละค่ะ ที่เราควรชี้แจงตามข้อเท็จจริงไปเลย
อ๋อ คือบอกไปตามตรง
ใช่ค่ะ ว่างานเราเดินต่อไม่ได้ เพราะติดขัดส่วนไหน ไม่ใช่การฟ้องนะคะ แต่เหมือนเป็นการรายงานสถานการณ์ตามจริง เพื่อป้องกันตัวเราเอง ถูกต้องเลยครับ เป็นการปกป้องขอบเขตความรับผิดชอบของเรา ไม่ใช่การไปกล่าวโทษใคร
อืม
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับข้อแนะนำต่อมาเลยนะครับ คืออย่าอาสาไปรับงานของเขามาทำแทน
อ้าวเหรอคะ แต่ถ้าอยากให้งานเสร็จเร็วๆล่ะคะ การช่วยให้งานเดินหน้าไม่ดีเหรอ
คือการช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย มันอาจจะดูดีนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการแก้ที่ปลายเหตุมากกว่า
อ๋อค่ะ
แล้วมันก็อาจจะไปส่งเสริมให้เขาแบบว่า ยิ่งขาดความรับผิดชอบต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
บทความเลยแนะนำว่า ควรกระตุ้นให้เขารับผิดชอบส่วนของตัวเองมากกว่า อาจจะแค่เตือนเรื่อง deadline หรือถามความคืบหน้าอย่างสุภาพสุภาพ
อืมอืมกระตุ้นแทนการทำให้ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกข้อที่บทความเน้นมากๆเลยคือเรื่องการสื่อสาร
ใช่ครับ อันนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลย แต่ก็ท้าทายที่สุดเหมือนกัน
ค่ะ ท้าทายยังไงอะคะ
ก็คือบทความเขาเสนอให้ลองเปิดใจคุยกันดูครับ ถึงเป้าหมายกำหนดการหรือความคาดหวังต่าง
อืม คุยกันตรง
ๆ ครับ เพราะบางทีพฤติกรรมที่ดูเหมือนอู้เนี่ย มันอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจจริง ๆ ก็ได้นะ
ๆ อ๋อเหรอคะ
ครับ หรือเขาอาจจะกำลังมีปัญหาอื่นที่เราไม่รู้ เรื่องสุขภาพ เรื่องครอบครัวอะไรทำนองนี้
จริงด้วยค่ะ เราอาจจะไม่รู้เบื้องหลังเขาเลย
ใช่ครับ การสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแต่ก็สร้างสรรค์เนี่ย อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก่อนที่เราจะไปคิดถึงขั้นอื่น ๆ นะครับ
การสื่อสารนี่พูดง่ายแต่ทำยากจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะถ้ากลัวว่าจะผิดไรกันไปเลย
แน่นอนครับ มันต้องใช้ทั้งความกล้า แล้วก็ศิลปะในการพูดคุยพอสมควรเลย
ค่ะ
แต่การเลือกที่จะไม่สื่อสารเลยแล้ว ปล่อยให้สถานการณ์มันแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยผมว่าอาจจะส่งผลเสียมากกว่าในระยะยาวนะครับ
อืม จริงค่ะ
การลองคุยกันดู มันอาจจะช่วยให้เราเจอสาเหตุที่แท้จริง แล้วก็อาจจะหาทางออกร่วมกันได้ ซึ่งมันก็สะท้อนถึงการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพด้วย
สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ที่เราคุยกันมาจากบทความเนี่ย ก็คือการสร้างสมดุลใช่ไหมคะ
ครับผม สมดุลระหว่างอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งการปกป้องสิทธิ์ปกป้องงานของเราเอง การแสดงความรับผิดชอบต่องานส่วนรวม แล้วก็การรักษาความเป็นมืออาชีพของเราไว้เสมอ
ครับ
โดยเน้นไปที่การกระทำที่เราควบคุมได้ แล้วก็ใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมืออย่างระมัดระวัง
ใช่เลยครับ ถ้าให้ทบทวนสั้นๆนะครับก็คือ 1. โฟกัสที่งานและมาตรฐานของตัวเองไว้ก่อน
ค่ะ
2. รักษาความเป็นมืออาชีพ อย่าไปนินทา อย่าไปจับผิด
อืม
3. สื่อสารอย่างเปิดอก ชัดเจนเมื่อจำเป็นจริง ๆ โดยเฉพาะเมื่อมันกระทบกับงาน
ค่ะ
และ 4. ปกป้องขอบเขตงานของตัวเอง ไม่ต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นโดยไม่จำเป็น
ชัดเจนครบถ้วนเลยค่ะ
ครับผม แต่ก่อนจะจบกันวันนี้นะครับ ผมมีประเด็นที่น่าสนใจ ชวนให้ไปคิดต่ออีกนิดหนึ่ง
ค่ะ อะไรคะ
คือนอกจากการรับมือที่เราคุยกันในระดับบุคคลแล้วเนี่ย เคยคิดไหมครับว่า วัฒนธรรมองค์กร หรือสไตล์การบริหารของผู้จัดการเองเนี่ย
อืม
มีส่วนอนุญาตหรือกระทั่งส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้ในที่ทำงานได้มากน้อยแค่ไหน
โอ้โห น่าคิดมากเลยค่ะ อันนี้บทความไม่ได้พูดถึงโดยตรงใช่ไหมคะ
ไม่ได้ลงลึกครับ แต่ผมว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจ และน่าเก็บไปขบคิดต่อไม่น้อยเลยครับผม